ประชาธิปไตยเป็นแก่ทุกคน โดยความรักใคร่ของประชาชน ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่โดยถูกต้องโดยเป็นธรรม
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมืองร้อยเกาะ
เงาะร้อย
หอยใหญ่
ร้อยแดง
แหล่งธรรมะ
การปกครองท้องถิ่นไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แต่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช 2475 การปกครองท้องถิ่นไทยเกิดจากแนวคิดการกระจายอำนาจหรือให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น สามารถแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างตรงเป้าหมาย การปกครองท้องถิ่นเป็นการให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอยู่ในท้องถิ่นนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดบุคคลเพื่อเข้าไปดำรงตำแหน่งต่างๆ เช่น ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นต้น รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2560 ได้กำหนดให้ผู้บริหารท้องถิ่นมาจากการเลือกตั้ง หรือจากความเห็นชอบของสภาท้องถิ่น สำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น กฎหมายได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทมีอำนาจและหน้าที่ดูแลและจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงสร้างการบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งเป็น2ฝ่าย คือฝ่ายสภาท้องถิ่น มีหน้าที่ออกบทบัญญัติที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ตรวจสอบและควบคุมการปฏิบัติงานของผู้บริหารท้องถิ่นให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำปี ฝ่ายผู้บริหารท้องถิ่นมีหน้าที่บริหารกิจการของท้องถิ่นให้เป็นไปตามบทบัญญัติและแผนพัฒนาท้องถิ่นและเรื่องอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนด จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ ได้รับสมญานามว่าเมืองคนดี มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 ประเภท คือ 1. องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งจังหวัดครอบคลุม 19 อำเภอ 2. เทศบาล จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีเทศบาล 3 ประเภท ประกอบด้วย เทศบาลนครจำนวน 2 แห่ง คือ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เทศบาลนครเกาะสมุย เทศบาลเมืองจำนวน 3 แห่ง คือ เทศบาลเมืองนาสาร เทศบาลเมืองดอนสัก เทศบาลเมืองท่าข้าม และเทศบาลตำบลจำนวน 35 แห่ง 3. องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งกระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัดจำนวน 97 แห่ง สุราษฎร์ธานีเมืองคนดี ร่วมกันเลือกคนดีทำหน้าที่เป็นตัวแทนของท้องถิ่น ลักษณะของคนดีที่ควรเลือกเป็นตัวแทนเพื่อเข้าทำหน้าที่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น 1. คนที่อยู่ในท้องถิ่น เพราะสามารถที่จะรับรู้ปัญหาของท้องถิ่นได้อย่างถ่องแท้ 2. ต้องเป็นคนมีคุณธรรม มีความเสียสละ 3. เข้าถึงประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ 4. เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น และพร้อมแก้ปัญหาให้สำเร็จ 5. หาเสียงอย่างสร้างสรรค์ ไม่ทำผิดกฎหมาย 6. พร้อมรับฟังปัญหา และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม 7. เป็นแบบอย่างที่ดีของการรู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวม 8. ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยอย่างสม่ำเสมอ ช่วยกันเลือกคนดีให้เข้าไปทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญ
คนดีต้องซื่อสัตย์สุจริต
คนดีต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม
คนดีต้องมีคุณธรรม
คนดีต้องศรัทธาในวิถีประชาธิปไตย
คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง